มาครับวันนี้ถ้าใครจะหาตัว S700 เนอะราคาที่ไม่แพงมากนะผมจะมีตัวยูโร4ที่เป็นแท่นเตี้ยเนาะตัวนี้ ตัวนี้อยู่ราคา 420,000 บาทนะครับในราคา Invoice เนาะถ้าใครต้องการทำทะเบียนเนี่ยเพิ่มอีก 150,000 บาทนะครับรวมเป็น 570,000 บาทเนาะในราคาพร้อมทะเบียนสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวสเปคเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูกันครับ โอเคคันนี้เนาะอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะราคาลงทะเบียนอยู่ 570,000 บาทนะครับ สำหรับตัวสเปคเนี่ยมาเป็นตัว Hino S700 ที่เป็น 12 ล้อแท่นเตี้ยเนาะ12 ล้อแท่นเตี้ยนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้า มาเป็นแหนบนะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังมาเป็นตัวของถุงลม มาเป็นถุงลม2เพลานะสำหรับตัวแท่นเตี้ยเนี่ยไม่มีรถที่เป็นเพลาเดียวนะ อันนี้ให้ดูตัวหัวก่อนก็ไม่ได้ชนนะก็โอเคอยู่ ไม่ได้ผุไม่ได้อะไรนะครับตัวเครื่องมาเป็นเครื่อง E13C มาเป็น E13C ตัวนี้มาเป็นเทอร์โบไฟฟ้าแล้วด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับก็มาเป็นตัวของ7เกียร์ธรรมดานะ แล้วก็มีรีทาร์ดด้านหลังด้วยนะต่อมาก็อันนี้ให้ดูสภาพคัสซีเนาะของตัวรถคันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นก็อาจจะมีตัวของสนิมบ้างเนาะ ให้ดูกันไป แล้วก็คันนี้เป็นยูโร4นะคันนี้เป็นยูโร4นะไม่ใช่ตัวยูโร5นะตัวระบบไฟก็จะมีน้อยกว่าแต่ก็ตัวรถก็เครื่องเป็นคอมมอนเรลแล้วเหมือนกันเบรกก็มาเป็นเบรกลมแล้วเหมือนกันอย่างตรงนี้ก็เป็นเบรกลมละเป็น2ชั้นแล้วก็ ตัวลูกหมากอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันหมดนะใช้เหมือนกันกับตัวยูโร5เลยไม่แตกต่างแต่ตัวเนี้ยผมมีของใหม่ละถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางผมได้นะมีตัวใหม่ลูกนึงก็ตกประมาณ750 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้นี่สำหรับตัวยูโร4เนี่ยเขาจะมีกล่องตรงนี้อยู่ เอาไว้ใส่พวกวาล์วลมวาล์วเบรกอยู่แถวๆนี้แหละ2กล่องนะ แล้วก็สำหรับตัวล้อเขาเนี่ยจะมาเป็น8น็อตเนอะขนาดกระทะจะเป็น 19.5 นะแล้วก็ยางจะเป็นนี่ ยางจะเป็นตัวของ 245 70R 19.5 แต่บางคันน่ะเขาก็จะใส่เป็น 265 เหมือนกันนะเนี่ยก็คือขนาดหน้ายางเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นนะแต่โดยสเปคปกติเนี่ยเขาจะมาเป็นสเปคนี้เลยคือตัว 245 70R 19.5 นะครับ ตรงนี้เป็นภายในเนาะ ภายในของตัวรถคันนี้นะครับก็ไม่ใช่หัวสูงนะก็จะเหมือนรถปกติทั่วไปเก๊ข้างบนมาครบเลย ภายในทำความสะอาดมาเบื้องต้นละ คอนโซลด้านหน้าก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เป็นอะไร ถือว่าดีเลย วงพวงมาลัยก็ไม่ได้ขาดนี่วงพวงมาลัยเต็มวงปกติ ตัวจอที่เป็นยังเป็นยูโร4อยู่นะจะมีเกเนี่ยอยู่4อันพอดีแต่ถ้ายูโร5เนี่ยเกน้ำมัน กับเกความร้อนเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในจอใหญ่ละ นะแล้วก็นี่คันเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนตัวรีโมทถุงลมก็อยู่นี่เลยนี่ รีโมทที่คุมถุงลมอยู่ตรงนี้ ปรับได้จาก ช่องตรงนี้เลยนะครับ นี่ตัวเบาะก็ยังดีอยู่นะเบาะตรงเนี้ยยัง เต็มอยู่ไม่ขาด ภายในโดยรวมโอเคนี่มีที่ปิดท้ายด้วย ไม่ให้แสงเข้านะ ก็โดยรวมประมาณนี้สำหรับคันนี้นะก็อยู่ในราคา 570,000 บาทพร้อมทะเบียนนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจนะก็ติดต่อได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมขอบคุณครับ